สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวราวกับคุณกำลังยืนอยู่บนยอดเขาที่มืดมิดลมเย็นพัดผ่านใบหน้าขณะที่เงาของชายหนีคดีและตัวประกันของเขาค่อยๆจางหายไปในหมอกคุณจะรู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะระเบิดและบางทีคุณอาจจะไม่รอดจากเรื่องนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มต้นวิดีโอนี้โปรดใช้เวลาสักครู่กดไลค์วิดีโอและสมัครสมาชิกช่องของเราถ้าคุณรักในสิ่งที่เราทำที่นี่จริงๆและอย่าลืมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณอยู่ที่ไหนและตอนนี้เป็นเวลากี่โมงตามเวลาท้องถิ่นของคุณ คุณคือชายที่ถูกตราหน้าว่าเป็นอาชญากรถูกตัดสินประหารชีวิตในข้อหาที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงในที่สว่างคุณชื่อว่ากายชายวัย30ปลายที่มีแววตาแข็งกร้าวราวกับเหล็กกล้าแต่ข้างในนั้นมีบางสิ่งที่แตกสลายไปนานแล้ววันนี้คุณตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคุณหนีออกจากคุกที่ถูกคุมขังด้วยความสิ้นหวังและความกลัวที่เกาะกินหัวใจคุณฉวยโอกาสในคืนที่ฝนตกหนักเมื่อไฟฟ้าดับและยามเผลอคุณทุบกำแพงบางๆที่กั้นคุณจากอิสรภาพและในความโกลาหลนั้นคุณคว้าตัวประกันตำรวจหนุ่มชื่อตีอายุเพียง24ปีใบหน้าของเข หายังดูเด็กน้อยแต่ดวงตานั้นเต็มไปด้วยความกลัวและความโกรธ คุณลากตีเข้าไปในป่าที่ยื่นออกไปจากด้านหลังของเรือนจำฝนตกหนักราวกับฟ้าจะถล่มลงมารองเท้าของคุณจมลงในโคลนทุกย่างก้าวหนักหน่วงราวกับมีบางสิ่งฉุดรั้งคุณไว้ตีพยายามขัดขืนเขาดิ้นรนและตะโกนแต่คุณกดมีดที่ขโมยมาได้จากยามไว้ที่คอของเขาเงียบคุณตะคอกเสียงของคุณสั่นเล็กน้อยไม่ใช่เพราะกลัวแต่เพราะคุณรู้ว่าทางข้างหน้ามีเพียงความมืดคุณไม่ได้วางแผนอะไรมากนะแค่รู้ว่าต้องหนีไปให้ไกลจากกรงเหล็กและเชือกที่รอคอยลำคอของคุณ ป่าที่คุณวิ่งผ่านนั้นหนาทึบต้นไม้สูงใหญ่ราวกับยักษ์ย้ายที่ยืนเฝ้ามองคุณใบไม้เปียกชื้นเสียดสีกันสร้างเสียงที่เหมือนกระซิบคำสาปคุณได้ยินเสียงสุนัขในระยะไกลและรู้ทันทีว่าพวกเขากำลังตามมาคุณลากตีไปข้างหน้ามือของเขาถูกมัดด้วยเชือกหยาบที่คุณฉีกจากเสื้อผ้าเก่าคุณรู้สึกถึงสายตาของเขาที่จ้องมองคุณราวกับจะเผาไหม้นายจะตายแน่ถ้าพวกนั้นเจอนายตีพูดด้วยน้ำเสียงที่ทั้งโกรธและกลัวคุณไม่ตอบคุณแค่เดินต่อไปหัวใจเต้นแรงราวกับกลองศึก เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มส่องผ่านใบไม้คุณรู้ว่าต้องหาที่หลบซ่อนคุณมองเห็นเงาของภูเขาที่อยู่ไกลออกไปภูเขานั้นสูงชันและปกคลุมด้วยห่มอกหนาที่ยากจะมองเห็นคุณเคยได้ยินเรื่องเล่าจากนักโทษคนอื่นเกี่ยวกับสถานที่นั้นภูเขาที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะมันเต็มไปด้วยตำนานและความตายคุณรู้สึกหนาวเย็นที่กระดูกสันหลังแต่ไม่มีทางเลือกอื่นคุณต้องไปที่นั่นคุณลากตีขึ้นไปตามทางลาดชันหินกรวดกลิ้งลงไปข้างล่างทุกครั้งที่เท้าของคุณสัมผัสพื้นคุณได้ยินเสียงลมหายใจของตีที่หอบเหนื่อยเขาเริ่มอ่อนแรงแต่คุณไม่หยุด ระหว่างทางคุณเริ่มรู้สึกถึงน้ำหนักของการกระทำของคุณคุณไม่ได้อยากเป็นแบบนี้คุณไม่ได้อยากเป็นคนที่ต้องหนีหรือคนที่ต้องจับตัวประกันแต่ชีวิตมันผลักคุณมาถึงจุดนี้คุณนึกถึงวันที่ทุกอย่างพังทลายวันที่ครอบครัวของคุณถูกพรากไปวันที่ความยุติธรรมกลายเป็นเพียงคำพูดที่ว่างเปล่าคุณส่ายหัวไล่ความทรงจำเหล่านั้นออกไปตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจคุณต้องมีสมาธิคุณต้องรอด เมื่อถึงตีนเขาคุณพบถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่หลังพุ่มไม้หนาที่ยื่นออกมาคุณผลักตีเข้าไปข้างในถ้ำนั้นชื้นและมืดมันมีกลิ่นของดินและความเน่าเปื่อยคุณผูกตีไว้กับหินก้อนใหญ่และนั่งหลังเพื่อพักหายใจคุณมองไปที่เขาและเห็นรอยฟกช้ำที่ข้อมือของเขาคุณรู้สึกถึงความรู้สึกผิดที่ผุดขึ้นมาในใจแต่คุณกดมันลงไปคุณบอกตัวเองว่านี่คือสิ่งที่ต้องทำคุณไม่มีทางเลือก ในความเงียบของถ้ำคุณเริ่มได้ยินเสียงไม่ใช่แค่เสียงลมหรือเสียงฝนแต่เป็นบางอย่างที่ลึกกว่านั้นเสียงที่เหมือนกระซิบจากส่วนลึกของภูเขาคุณส่ายหัวคิดว่ามันคงเป็นแค่จินตนาการแต่ตีมองมาที่คุณด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวนายได้ยินอะไรหรือเปล่า เขาถามเสียงของเขาสั่นคุณไม่ตอบแต่ลึกๆในใจคุณรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติคุณรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังจ้องมองคุณจากเงามืด คุณนั่งอยู่ในถ้ำมืดมิดและชื้นแฉะลมหายใจของคุณดังก้องในความเงียบขณะที่ตีนั่งพิงหินใบหน้าซีดเผือดจากความเหนื่อยล้าและความกลัวคุณพยายามตั้งสติคิดถึงก้าวต่อไปแต่เสียงกระซิบจากส่วนลึกของถ้ำยังคงดังก้องอยู่ในหัวคุณบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ลมหรืออาจเป็นความเหนื่อยที่ทำให้จิตใจคุณเล่นตลกแต่สายตาของตีที่จ้องมองคุณบอกว่าคุณไม่ได้รู้สึกอยู่คนเดียวคุณลุกขึ้นเดินไปที่ปากถ้ำตรวจดูรอบๆหมอกหนาที่ยังคงปกคลุมภูเขาทำให้ทุกอย่างดูเลือนรางคุณรู้ว่าพวกตำรวจกำลังใกล้เข้ามาเสียงสุนัขเห่าดังชัดเจนขึ้นเรื่อย ออยออย คุณหันกลับมามองตีเขานั่งนิ่งแต่ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความท้าทายนายหนีไม่พ้นหรอกเขาพูดเสียงแหบแห้งคุณกัดฟันไม่ตอบคุณรู้ว่าเขาพูดถูกแต่ยอมแพ้ไม่ใช่ทางเลือกคุณคว้าเชือกที่มัดเขาไว้ตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันยังแน่นหนาจากนั้นคุณเริ่มมองหาทางออกจากถ้ำคุณรู้ว่าการอยู่ที่นี่นานเกินไปคือการรอความตายคุณต้องเคลื่อนที่ต่อไปต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้ไปยังที่ที่ไม่มีใครกล้าตามมา คุณลากตีออกจากถ้ำฝนหยุดตกแล้วแต่พื้นดินยังลื่นและอันตรายทางลาดชันของภูเขาทำให้ทุกย่างก้าวเป็นการทดสอบคุณรู้สึกถึงกล้ามเนื้อที่ตึงเครียดขณะที่ตีเดินตามหลังอย่างไม่เต็มใจเขาสะดุดหลายครั้งแต่คุณไม่ปล่อยให้เขาล้มคุณจับแขนเขาไว้แน่นเกินกว่าที่คุณตั้งใจและทุกครั้งที่เขามองคุณคุณเห็นความเกลียดชังในดวงตาของเขาคุณสงสัยว่าเขาจะทำอะไรถ้าเขามีโอกาสคุณรู้ว่าเขาเป็นตำรวจหนุ่มที่ได้รับการฝึกฝนมาคุณต้องระวัง เมื่อคุณปีนขึ้นไปถึงจุดที่สูงขึ้นคุณมองเห็นร่องรอยของไฟฉายในระยะไกลกลุ่มตำรวจกำลังตามมาพวกเขามีจำนวนมากกว่าที่คุณคาดไว้คุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงมาตามกระดูกสันหลังคุณหันไปมองตีถ้าพวกนั้นเจอเรา นายจะตายก่อนฉันคุณขู่แต่คำพูดนั้นฟังดูกลวงๆแม้แต่ในหูของคุณเองคุณเริ่มสงสัยว่าคุณจะรอดจากเรื่องนี้ได้จริงหรือไม่ คุณตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางมุ่งหน้าไปยังส่วนที่หนาทึบของป่าเขาที่เต็มไปด้วยโขดหินและรอยแยกคุณหวังว่ามันจะทำให้การติดตามคุณยากขึ้นคุณผลักตีให้เดินเร็วขึ้นแม้ว่าเขาจะเริ่มหายใจหอบคุณได้ยินเสียงใบไม้ที่ถูกเหยียบย่ำจากด้านล่างและรู้ว่าพวกตำรวจกำลังใกล้เข้ามาคุณหยุดพักครู่หนึ่งซ่อนตัวอยู่หลังโขดหินขนาดใหญ่คุณฟังเสียงฝีเท้าที่ดังใกล้เข้ามาและรู้สึกถึงเหงื่อที่ไหลลงมาบนหน้าผากคุณเริ่มคิดถึงความเป็นไปได้ที่เลวร้ายที่สุดถ้าพวกเขาจับคุณได้คุณจะทำอะไรคุณจะยอมจำนนหรือจะสู้จนถึงที่สุด ในขณะที่คุณกำลังครุ่นคิดตีพูดขึ้นมา นายเคยคิดบ้างไหม ว่าทำไมนายถึงมาอยู่ตรงนี้ คำถามของเขาทำให้คุณชะงักคุณมองเขาและเห็นบางอย่างในสายตาของเขาไม่ใช่แค่ความโกรธแต่เป็นความอยากรู้คุณไม่ตอบแต่คำถามนั้นฝังลึกเข้าไปในใจคุณคุณเริ่มนึกถึงชีวิตที่ผ่านมาของคุณความผิดพลาดความเจ็บปวดและความสูญเสียคุณส่ายหัวและความคิดเหล่านั้นออกไป ตอนนี้ไม่ใช่เวลามานั่งเสียใจคุณต้องมีสมาธิ เมื่อความมืดเริ่มลงมาคุณตัดสินใจหยุดพักในรอยแยกของหินที่ซ่อนอยู่คุณผูกตีไว้กับต้นไม้เล็กๆและนั่งลงเพื่อตรวจสอบเสบียงคุณมีน้ำเพียงขวดเดียวและอาหารแห้งเล็กน้อยที่ขโมยมาจากครัวของเรือนจำคุณแบ่งให้ตีเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะปฏิเสธในตอนแรกคุณมองเขาและรู้สึกถึงความตึงเครียดระหว่างคุณสองคนคุณเริ่มสงสัยว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาจะพยายามหนีหรือไม่หรือเขากำลังรอโอกาสที่จะโจมตีคุณ ในความเงียบของค่ำคืนคุณได้ยินเสียงแปลกๆอีกครั้งเสียงที่ไม่ใช่แอร์ลมหรือสัตว์แต่เป็นบางอย่างที่ลึกและน่าสะพรึงกลัวมันเหมือนเสียงคร่ำครวญจากส่วนลึกของ mountain คุณรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไม่ใช่จากอากาศแต่จากบางสิ่งที่คุณสัม ความมืดของค่ำคืนปกคลุมคุณและตีราวกับผ้าห่มหนาที่ยากจะหายใจคุณนั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆที่จุดขึ้นจากกิ่งไม้แห้งเปลวไฟสั่นไหวสะท้อนแสงบนใบหน้าของตีที่เต็มไปด้วยรอยฟกช้ำและความเหนื่อยล้าคุณรู้สึกถึงความเงียบที่หนักอึ้งระหว่างคุณทั้งสองราวกับมีกำแพงที่มองไม่เห็นกั้นอยู่คุณมองไปที่เขาและเห็นว่าเขากำลังจ้องมองเปลวไฟดวงตาของเขาว่างเปล่าแต่ลึกตึกแล้วคุณรู้ว่าเขากำลังคิดหาทางรอดคุณรู้สึกถึงมีดที่ซ่อนอยู่ในเอวของคุณมันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกว่ายังควบคุมสถานการณ์ได้ นายเคยฆ่าคนมาก่อนใช่ไหมตีถามกระทันหันเสียงของเขาต่ำและเย็นชาคุณชะงักมองไปที่เขาคำถามนั้นเหมือนมีดที่แทงเข้าไปในใจคุณนึกถึงวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปวันที่เลือดเปื้อนมือคุณวันที่ความโกรธกลายเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้คุณไม่ตอบแต่ตีไม่ยอมหยุดฉันอ่านแฟ้มคดีของนายเขาพูดต่อนายไม่ได้เป็นแค่อาชญากรธรรมดา นายเคยมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วทำไมถึงเลือกทางนี้ คุณรู้สึกโกรธที่เขากล้าถามแต่ในเวลาเดียวกันคำพูดของเขาทำให้ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาคุณนึกถึงบ้านเล็กๆที่คุณเคยอยู่กับครอบครัวภาพของภรรยาที่เคยยิ้มให้คุณและเสียงหัวเราะของลูกสาวตัวน้อยคุณส่ายหัวไล่ภาพเหล่านั้นออกไปนายรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับฉันบ้างล่ะคุณตะคอกเสียงดังจนน่าจะปลุกนกในป่าให้ตื่นนายเป็นแค่เด็กที่เพิ่งใส่เครื่องแบบได้ไม่กี่วัน ตียิ้มเยาะมันไม่ใช่รอยยิ้มแห่งชัยชนะแต่เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความขมขื่นฉันอาจจะเด็กแต่นายล่ะ นายเป็นอะไรคนที่หนีจากความผิดของตัวเองหรือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นเหยื่อ คำพูดของเขาทำให้คุณรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าคุณกำหมัดแน่นอยากจะลุกขึ้นและทำให้เขาเงียบแต่คุณหยุดตัวเองคุณรู้ว่าถ้าคุณเสียการควบคุมตอนนี้ทุกอย่างจะยิ่งแย่ลง คุณเปลี่ยนเรื่องถามเขาว่าทำไมถึงเลือกเป็นตำรวจตีมองคุณครู่หนึ่งก่อนจะตอบเพราะฉันอยากทำอะไรที่มันถูกต้องเขาพูดฉันอยากปกป้องคนที่ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้คุณหัวเราะเยาะในลำคอถูกต้องในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ถูกต้องหรอก เด็กน้อยคุณพูดและในใจคุณรู้สึกถึงความขมขื่นที่ไหลออกมาพร้อมคำพูดนั้นคุณเคยเชื่อในความยุติธรรมมาก่อน แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงคำที่ว่างเปล่า ในขณะที่คุณสองคนคุยกันคุณเริ่มได้ยินเสียงนั้นอีกครั้งเสียงกระซิบจากส่วนลึกของภูเขามันดังชัดเจนขึ้นไม่ใช่แค่ลมแต่เหมือนมีบางอย่างกำลังพูดราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ในเงามืดคุณมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากความมืดและเงาของต้นไม้ตีก็เงียบลงสายตาของเขาองไปที่ปากถ้ำที่คุณทั้งสองซ่อนอยู่นายได้ยินอะไรหรือเปล่า เขาถามเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยคุณพยักหน้าโดยไม่รู้ตัวและรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลลงมาตามกระดูกสันหลัง คุณตัดสินใจดับไฟคุณไม่อยากให้แสงนั้นดึงดูดความสนใจของตำรวจที่กำลังตามล่าแต่เมื่อไฟดับลงความมืดกลายเป็นสิ่งที่หนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมคุณรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวในเงามืดบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์คุณลุกขึ้นจับมีดในมือแน่นและบอกตีให้เงียบเขาไม่เถียงครั้งนี้เขาดูกลัวจริงๆคุณเดินไปที่ปากถ้ำมองออกไปในความมืดแต่สิ่งที่คุณเห็นทำให้หัวใจคุณหยุดเต้นมีเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ไกลๆเงาที่ดูเหมือนมนุษย์แต่ไม่ใช่มนุษย์คุณกระพริบตาและมันหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง คุณหันกลับมามองตีและเห็นว่าเขากำลังตัวสั่นมันคืออะไร เขาถามคุณไม่ตอบเพราะคุณเองก็ไม่รู้คุณบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่เงาของต้นไม้หรือจินตนาการจากความเหนื่อยล้าแต่ลึกๆในใจคุณรู้ว่ามันไม่ใช่คุณรู้สึกถึงบางสิ่งที่กำลังจ้องมองคุณและมันไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่สุนัขหรืออะไรที่คุณเคยเจอมาก่อนคุณเริ่มสงสัยว่าภูเขานี้ซ่อนอะไรไว้และทำไมมันถึงทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังถูกกลืนกิน ความกลัวเริ่มก่อกินหัวใจคุณเหมือนหมอกที่ปกคลุมภูเขานี้คุณยืนอยู่ที่ปากถ้ำมีดในมือสั่นเล็กน้อยขณะที่สายตาของคุณกวาดมองความมืดข้างนอกเงาดำที่คุณเห็นเมื่อครู่หายไปแล้วแต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งจ้องมองคุณยังคงอยู่ตีนั่งเงียบใบหน้าซีดเผือดราวกับเห็นผีคุณหันกลับไปมองเขาพยายามซ่อนความหวาดกลัวในใจของคุณเงียบไว้คุณกระซิบเสียงต่ำจนแทบไม่ได้ยินเขาพยักหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก คุณตัดสินใจถอยกลับเข้าไปน้ำลึกกว่าที่เคยคุณลากตีไปด้วยมือของคุณจับแขนเขาแน่นจนเขาสะดุ้งถ้ำนี้เริ่มแคบลงผนังชื้นและเย็นเมื่อสัมผัสกลิ่นของดินและความเน่าเปื่อยยิ่งรุนแรงขึ้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในป่าของสัตว์ร้ายคุณได้ยินเสียงหยดน้ำจากที่ไหนสักแห่งและทุกครั้งที่มันดังขึ้นหัวใจคุณก็เต้นแรงขึ้นคุณบอกตัวเองว่าต้องสงบแต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งตามคุณอยู่นั้นไม่อาจสลัดทิ้งได้ ในขณะที่คุณเดินลึกเข้าไปคุณเริ่มเห็นร่องรอยแปลกๆบนผนังถ้ำรอยขีดข่วนที่ดูเหมือนถูกกรงเล็บขูดและบางจุดมีคราบสีดำที่อาจเป็นเลือดเก่าคุณหยุดชะงักมองไปที่ตีและเห็นว่าเขาก็สังเกตเห็นเช่นกันนี่มันอะไรเขาถามเสียงสั่นคุณไม่ตอบเพราะคุณเองก็ไม่รู้แต่ลึกๆในใจคุณเริ่มสงสัยว่าภูเขานี้ไม่ใช่แค่ที่หลบซ่อนมันเป็นที่ของบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ทันใดนั้นคุณได้ยินเสียงดังก้องจากด้านนอกถ้ำเหมือนเสียงหินถล่มคุณรีบดับไฟฉายที่ถืออยู่ดึงตีลงนั่งข้างผนังคุณได้ยินเสียงฝีเท้าของคนหลายคนและเสียงตะโกนของตำรวจที่ดังใกล้เข้ามาพวกมันอยู่ใกล้แล้วคุณคิดหัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าออกคุณรู้ว่าถ้าพวกเขาพบถ้ำนี้ทุกอย่างจะจบสิ้นคุณจับมีดแน่นพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด แต่แล้วเสียงฝีเท้ากลับเงียบลงคุณรอกลั้นหายใจแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณเริ่มคิดว่าพวกเขาอาจผ่านไปแล้วแต่ความรู้สึกโล่งใจนั้นอยู่ได้ไม่นานเสียงกระซิบนั้นกลับมาอีกครั้งดังชัดเจนจนคุณรู้สึกเหมือนมันดังอยู่ในหัวคุณมันไม่ใช่แค่เสียงแต่เหมือนมีคำพูดที่คุณไม่เข้าใจภาษาแปลกๆที่ทำให้ขนลุกคุณมองไปที่ตีและเห็นว่าเขากำลังกุมหูใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดมันคืออะไรเขาร้องเสียงแตกพร่า ก่อนที่คุณจะตอบ มีบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืดคุณเห็นมันชัดเจนเงาดำขนาดใหญ่ สูงกว่ามนุษย์ ด้วยดวงตาที่เรืองแสงสีแดงมันยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของถ้ำมองคุณและตีราวกับกำลังตัดสินใจว่าจะทำอะไรคุณรู้สึกถึงความกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนกลัวจนร่างกายแข็งทื่อตีกรีดร้อง เสียงของเขาดังก้องในถ้ำและเงานั้นขยับเข้ามาใกล้ คุณผลักตีไปข้างหลัง ยกมีดขึ้นด้วยมือที่สั่นเทา อย่าเข้ามา คุณตะโกน แต่เสียงของคุณฟังดูอ่อนแอเงานั้นหยุด แต่ดวงตาแดงคู่นั้นยังจ้องคุณคุณรู้สึกเหมือนมันมองทะลุเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณ เห็นทุกความผิด ทุกความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่คุณพยายามซ่อนและมันก็หายไป ราวกับละลายเข้ากับความมืด คุณหอบหายใจ มองไปที่ตีที่ตอนนี้นอนสลบอยู่บนพื้นคุณไม่รู้ว่าเขาสลบเพราะกลัวหรือเพราะสิ่งที่คุณทั้งสองเห็นคุณนั่งลงข้างเขา รู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่ถาโถมเข้ามาคุณเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรผี ปีศาจหรือแค่ภาพหลอนจากความเครียด แต่รอยขีดข่วนบนผนังและคราบเลือดบอกคุณว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการ ในขณะที่คุณพยายามตั้งสติ คุณได้ยินเสียงตะโกนจากด้านนอกถ้ำอีกครั้งตำรวจกลับมาแล้ว และคราวนี้พวกเขาดูเหมือนจะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณรู้ว่าหนีไม่พ้นแล้ว แต่สิ่งที่คุณนกกลัวยิ่งกว่าตำรวจคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในถ้ำนี้คุณมองไปที่ตี และตัดสินใจครั้งสุดท้ายคุณจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นได้สิ่งที่มันต้องการ ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร คุณนั่งอยู่ข้างร่างของตีที่ยังสลบอยู่ มือของคุณกำมีดแน่นจนข้อนิ้วขาวความมืดในถ้ำเหมือนจะหนักขึ้น ราวกับมันมีชีวิตและกำลังรัดคุณไว้เสียงตะโกนของตำรวจดังใกล้เข้ามา ไฟฉายของพวกเขาสาดแสงเข้ามาที่ปากถ้ำสร้างเงาที่เต้นระริกบนผนังคุณรู้ว่าหนีไม่พ้นแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรงยิ่งกว่าคือความรู้สึกว่ามีบางสิ่งในถ้ำนี้กำลังรอบางสิ่งที่เลวร้ายกว่าความตาย คุณเขย่าตีให้ตื่น มือของคุณสั่นเขาลืมตาขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว เกิดอะไรขึ้น เขาถาม เสียงแหบแห้งคุณไม่ตอบ แค่ลากเขาลุกขึ้นและผลักเขาไปข้างหน้า เดิน คุณสั่ง เสียงของคุณดังก้องในถ้ำคุณตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ตายในที่มืดนี้ ไม่ว่าสิ่งที่คุณเห็นเมื่อครู่จะเป็นอะไรคุณจะเผชิญหน้ากับมัน หรืออย่างน้อยก็ตายในแสงสว่าง เมื่อคุณและตีเดินออกจากถ้ำแสงไฟฉายของตำรวจสาดเข้ามาที่ใบหน้าของคุณ วางอาวุธ เสียงตะโกนดังสนั่น และคุณเห็นเงาของตำรวจหลายสิบคนที่ล้อมรอบคุณยกมือขึ้นช้าๆ มีดในมือร่วงลงพื้นตีถอยห่างจากคุณ มองคุณด้วยสายตาที่ผสมระหว่างความโล่งใจและความเกลียดชังคุณรู้ว่านี่คือจุดจบ แต่ในใจคุณยังคงได้ยินเสียงกระซิบนั้นเสียงที่ตอนนี้ดังชัดเจนราวกับมันยืนอยู่ข้างคุณ ทันใดนั้น อากาศรอบตัวคุณเย็นลงอย่างกระทันหันตำรวจที่ยืนอยู่ด้านหน้าหยุดนิ่ง ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัวคุณหันไปมอง และเห็นมันอีกครั้งเงาดำขนาดใหญ่ ดวงตาแดงเรืองแสง ยื่นออกมาจากปากถ้ำมันไม่ใช่แค่เงา แต่มีร่างกายที่บิดเบี้ยว ราวกับมันถูกสร้างจากความมืดและความเจ็บปวดเสียงกรีดร้องดังขึ้น ไม่ใช่จากคุณหรือตี แต่จากตำรวจที่เริ่มถอยหลัง สิ่งนั้นเคลื่อนไหวเร็วราวสายฟ้าคุณเห็นมันพุ่งเข้าใส่ตำรวจคนหนึ่ง และในชั่วพริบตา เขาหายไป เหลือเพียงเสียงร้องที่ขาดหายความโกลาหลเกิดขึ้นตำรวจบางคนยิงปืน แต่กระสุนเหมือนผ่านทะลุอากาศสว่างเปล่าคุณคว้าตีโดยสัญชาตญาณลากเขาไปหลบหลังโขดหิน มันคืออะไร เขาตะโกน เสียงแตกพร่าคุณส่ายหัว ฉันไม่รู้ แต่ลึกๆคุณสงสัยว่ามันอาจเป็นสิ่งที่ตามคุณมาบางสิ่งที่ถูกปลุกขึ้นจากความสิ้นหวังและความโกรธของคุณ คุณมองไปรอบๆ เห็นร่างของตำรวจที่ล้มลงทีละคน เห็นเลือดที่เปรอะเปื้อนพื้นหิน และเห็นเงานั้นที่ดูเหมือนจะเติบโตขึ้นทุกครั้งที่มันสัมผัสชีวิตคุณรู้ว่าคุณต้องทำอะไรสักอย่างคุณลุกขึ้น ไม่สนใจเสียงตะโกนของตี และวิ่งตรงไปที่มันคุณไม่มีอาวุธ ไม่มีแผน มีเพียงความรู้สึกว่าถ้าคุณไม่หยุดมัน ไม่มีใครจะรอด เมื่อคุณเข้าใกล้ เงานั้นหันมามองคุณดวงตาแดงคู่นั้นเจาะลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของคุณ และคุณเห็นภาพชีวิตของคุณความผิดพลาด ความสูญเสีย และความเจ็บปวดที่คุณแบกไว้คุณรู้สึกเหมือนมันกำลังตัดสินคุณ และในวินาทีนั้น คุณตระหนักว่ามันอาจไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นเงาของทุกสิ่งที่คุณเป็นคุณร้องตะโกน พุ่งเข้าไปในความมืด และทุกอย่างกลายเป็นสีดำ เมื่อคุณลืมตา คุณอยู่ในที่มืดสนิทไม่มีเสียง ไม่มีแสง ไม่มีเพียงความเงียบที่หนักหน่วงคุณรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าที่ไหลผ่านร่างกาย และรู้ว่านี่คือจุดจบคุณยอมรับมัน ไม่ใช่เพราะคุณอยากตาย แต่เพราะคุณรู้ว่าคุณหนีจากตัวเองมานานเกินไป แสงแรกของรุ่งอรุณค่อยๆส่องลงมาบนยอดเขา ราวกับโลกกำลังหายใจออกหลังค่ำคืนอันยาวนานต้นไม้ยืนนิ่ง ลมพัดเบาๆ และความเงียบปกคลุมทุกสิ่งคุณจากไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงเรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าเล่าต่อ